สวัสดีครับ ก็จะมาคุยเรื่องกล่องแดงครับ กล่องแดงก็ เขาเรียกกล่องแดงหรือเรียกกล่อง balance ไฟ อะไรทำนองนี้แหละ อันนี้ก็จะเป็นของไทย ที่ ราคาค่อนข้างแพงกว่า เจ้าอื่นหน่อยก็คืออยู่ประมาณ 1,000 900 1,100 1,200แล้วแต่เขาจะขายนะครับ ก็ยี่ห้อนี้ มันก็มียี่ห้ออื่น ซึ่งราคาถูกกว่านี้ผมก็ไม่ทราบครับไม่เคยใช้ มันก็จะเป็นกล่องม่วงกล่องอะไรของมันก็แล้วแต่ผมใช้ยี่ห้อนี้ แล้วก็จะมีของญี่ปุ่น อันนี้จะเป็นมือสองยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วอยู่ประมาณ 3,000 นะ ก็ ไม่เคยใช้เหมือนกันครับ มันแพง ผมไม่ค่อยมีตังค์ก็เอาที่เราไหวอะครับ มันก็ บางคนก็เรียกว่ากล่องมโน ก็เรื่องกล่องมโนมันก็มโนทั้งนั้นแหละครับว่าคนมันก็หาเรื่องจะไม่ซื้ออะไม่ซื้อก็จะบอกว่ามันมโนมันอะไรไม่ได้ผล คิดไปเองก็แล้วแต่ครับผมก็ แต่ผมใช้นะผม ลองใช้แล้วก็ มันก็ดีนะ มันดียังไง คือ มันสตาร์ทติดง่าย ผมก็ไม่รู้นะว่ามันทำงานยังไงหรือจริงเท็จหรืออะไรยังไงแต่ผมใช้แล้วผมว่ามันสตาร์ทติดง่าย คือแม้แต่แบตเตอรี่ซึ่งมันแย่ๆเนี่ย เช่นแบตลูกเนี้ย มันก็ แย่ละ ไฟเนี่ยตอนเช้าที่ผมสตาร์ทเนี่ยมันอยู่แค่ 11.8 11.9 โวลต์เองนะ มันก็ติดนะชึ่งเดียวติดนะ ผมก็เลยเชื่อว่าไอ้กล่องเนี้ยไอ้กล่องแดงเนี่ยมันก็คงมีประโยชน์อ่ะ นี่ลองคิดว่าถ้าแบตไฟดีๆเนี่ยโอ้โห น่าจะดีกว่านี้อีก แล้วก็ยังคิดต่อไปอีกว่าถ้าเรามีไอ้กล่องแดงนี่สัก 2-3 กล่องนี้ก็น่าจะดีขึ้นอีกนะ ส่วนเรื่องแอร์เย็นขึ้น ก็ไม่ทราบนะ มันก็อาจจะเย็นขึ้นหรือยังไง แล้วก็เรื่อง การชาร์จไฟ มันก็น่าคิดว่ามันก็ดีขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าการแกว่งของโวลต์เนี่ย มันไม่ค่อยแกว่งไงเวลาที่เราติดเครื่องแล้วเนี่ยมันก็จะอยู่ประมาณ 13.8 13.9 14 จนถึง 14.2 อะไรประมาณเนี้ยแล้วมันก็จะพอนั่นมันก็จะอยู่ประมาณอย่างเงี้ยตลอด แต่ถ้าไม่มีกล่องเนี่ยบางทีมันก็ วิ่งวิ่งมันก็ลงมาเหลือ 12 อะไรแบบนี้ ผมว่ามันก็ ใช้ได้นะคือ เงินแค่เนี้ย 1,000อะ โธ่ จะไปหวังอะไรมากมันได้ขนาดนี้ผมว่ามันเกินคุ้มอะ เรื่องแรงไหมมันก็คงไม่ทราบนะผมว่ามันก็เหมือนเดิมมันก็ไม่ได้แรงขึ้นหรืออะไร สวยไหมก็ดูสวยดีนะ มันก็มีสีแดงๆไง แดงสดๆสวยๆ มันก็ทำให้มีสีสันขึ้นมา ก็แต่คุณคิดว่ามันสวยก็1,000ก็คุ้มอ่ะเพราะว่า มันก็ดูดีอ่ะ ติดแล้วไม่ดูน่าเกลียดอ่ะ ก็โดยสรุปนะผมว่า ก็น่าจะมีกันทุกคันนะ ไม่ต้องไปฟังหรอกว่าอุ้ยกล่องมโน คุณไม่ต้องกลัวโง่ ถ้าคุณคิดว่ามันดีคุณก็ทำไป มันรถคุณใครมันจะว่ายังไงมันก็เรื่องมันมันไม่ได้ซื้อให้คุณ รถมันก็ไม่ได้ซื้อผ่อนมันก็ไม่ได้ช่วยผ่อนดาวมันก็ไม่ได้ออกให้ไอ้กล่องนี่ถ้าคุณซื้อคุณมันก็เงินคุณ ใครมันจะว่าไงก็เรื่องมัน แล้วผมไม่ได้ประโยชน์อะไรกับการที่จะมาบอกว่าไอ้กล่องนี้มันดีหรือไม่ดีนะ ผมก็แค่ว่าเอาประสบการณ์ที่ตัวเองใช้เนี่ยมาคุยให้ฟัง มันก็ ทนไหมก็เป็นปีแล้วนะมันก็ไม่พังอ่ะ ว่ามันก็คงจะไม่พังง่ายๆหรอกหรือถ้ามันจะพังก็ไม่รู้มันพังยังไงด้วย มันก็แค่ไอ้ อะไรอะตัว capacitor อะนะก็คงไม่พังอะไรหรอกหรือพังก็ช่างแม่งก็ซื้อใหม่ บางคนบอกว่าโอ๊ยแบบนี้ไปซื้อแบตแพงๆดีๆดีกว่า ก็แล้วแต่ มันเงินของคุณ แต่ผมว่าเนี่ย ถ้ามีเงินก็ซื้อแบตแพงๆดีๆแล้วก็มีไอ้นี่ด้วยมันก็จะดีขึ้นไปอีก คือ มัน ตอนสตาร์ทเนี่ยไดมันทำงานดีมากมันฟึนฟึนฟึนขึ้นติดเลย มันจะไม่มีแบบงอกแงกงอกแงกเลยอ่ะ คุณเอาเงินไป1,000ไปทำอย่างอื่นเยอะแยะ บางทีไปทำอะไรกับรถที่มันแบบผมว่ามันก็ไม่เข้าท่านะ ก็ยังทำกันได้เลยแล้วไอ้อันเนี้ยที่มันมีประโยชน์อ่ะอย่างน้อยก็สำหรับผมอ่ะ ทำไมจะทำไม่ได้แค่1,000ปะโธ่ นะ ครับผมก็ มา เหมือนรีวิวอะเนาะจริงๆก็มาคุยเล่นให้ฟังเฉยๆว่ากล่องแดงมันก็ดีนะ ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอกครับ ถ้าคิดว่ามันสวยก็คุ้มละ1,000ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ